ไปดูความคืบหน้าจากกรณีคลิปพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะ ไปช่วยไล่ผี หลังจากมีหญิงรายหนึ่งเนี่ยไปเก็บเห็ดในป่าท้ายหมู่บ้าน แล้วถูกผีเข้าสิงนะชาวบ้านเชื่อกันแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกสาวก็บอกนะคะบอกว่ามีอาการแบบนี้เป็นรอบที่ 4 แล้วค่ะ จากกรณีมีคลิปพระสงฆ์เนี่ยนะคะ ช่วยไล่ผีให้หญิงชาวบ้านวัย 54 ปี ที่เธอถูกผีเข้าจากที่ไปเก็บเห็ดในป่า อาการเกิดอาการคล้ายกับผีเข้าก็คือพูดจาไม่รู้เรื่องเอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญบอกหิวข้าวหิวข้าว ก่อนที่ชาวบ้านจะนำขึ้นรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างเนี่ยนำตัวมาให้พระภิกษุ ภายในวัดป่าดอนน้อยตำบลดอนใหญ่อำเภอคง ประกอบพิธีให้ โดยการนำสายสิญจน์ไปคล้องคอหญิงคนดังกล่าวนะคะ ปรากฏว่าพอหญิงคนดังกล่าวถูกสายสิญจน์คล้องไปที่คอก็ล้มลงแล้วค่ะสักพักอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวค่ะเดินทางไปที่วัดบ้าน ป่าดอนน้อยนะคะซึ่งตั้งอยู่เลขที่202หมู่ที่3ตำบลดอนใหญ่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเพื่อไปพบกับพระสมชายสิทธิธรรมโมวัย41ปีค่ะซึ่งเป็นพระลูกวัดผู้ที่ช่วยทำพิธีนะคะก็เปิดเผยว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่25กรกฎาคมมีชาวบ้านค่ะขับรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างนะคะแล้วก็พานางสุภาพสวงนอกอายุ54ปีอยู่ที่บ้านเลขที่13หมู่3บ้านดอนน้อยตำบลดอนใหญ่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา บอกว่ามีอาการคล้ายกับถูกผีเข้าเพราะว่าร้องไห้แล้วก็บอกว่าหิวหิวหิวนะคะจึงได้ถามว่าเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ
ปรากฏว่านางสุภาพก็ตอบว่าตนเองเนี่ยเป็นนางชุมและชื่อที่บอกเป็นชื่อของคนที่ตายไปแล้วเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะจากนั้นก็ได้ช่วยกันทำพิธีค่ะพระท่านดังกล่าวนะคะรูปดังกล่าวก็ได้นำเอาสายสิญจน์มาคล้องและสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณด้วยบทอิติปิโส8ทิศจากนั้นก็พูดคุยพยายามที่จะดึงสตินะคะ โดยคาถาดังกล่าวเนี่ยมีอยู่ในหนังสือสวดมนต์นะคะหนังสือมนต์พิธีไม่ได้เป็นคาถาที่ผิดแปลกอะไรไปแต่อย่างใดค่ะเพียงแต่ว่ามีจิตเมตตาต่อคนที่เดือดร้อนให้หายจากทุกข์เท่านั้นค่ะ
ในกรณีนี้นะคะพระสมชายบอกว่าเป็นการไล่ผีเพียงแต่ว่าช่วยเหลือในยามที่ชาวบ้านเดือดร้อน เนื่องจากพระก็ต้องพึ่งพาญาติโยม ขณะเดียวกันญาติโยมเดือดร้อนพระที่พอจะให้ความช่วยเหลือได้ก็ต้องช่วย โดยกรณีนางสุภาพมีอาการเช่นนี้เป็นมาครั้งที่4แล้วล่ะ โดยแต่ละครั้งจะถูกอาการคล้ายผีเข้าไม่ซ้ำกัน แล้วก็ยังมีชาวบ้านที่มีอาการเช่นเดียวกันเนี้ยเคยมาให้ทำพิธี ก็คาดว่าอาจจะเป็นเพราะความกังวลและก็มีจิตอ่อน เมื่อไปอยู่ในสภาวะเช่นนั้นก็อาจจะทำให้เกิดอาการได้ค่ะ
ดังลั่นตบไม้ตบมือมา ไอ้เราก็เลย เอ๊ะว่ามันอะไรเนาะ สักพักก็มาถึงก็เห็นนะโอ้อาการทรงจะไม่ค่อยดีนะคนนี้มา ทีนี้ว่า มาถึงแล้วเราก็ถาม เป็นอะไรมายังไงมาเด็กที่พามานะเขาบอกว่า มันเป็นความเชื่อเนาะเข้าไปหาเห็ดในป่า แล้วก็อาจจะโดน แบบประเภทลมพัดลมเพอะไรพวกนี้น่ะอาตมาคิดไปแบบนั้น เสร็จแล้วทีนี้ เขาก็ร้องไห้ไม่หยุดหัวเราะด้วยตบมือด้วยร้องไห้ด้วย ก็เลยถามว่าเป็นยังไง เป็นใครมาจากไหนเนาะเขาก็บอกชื่อของคนที่เขาบอกเนี่ยปรากฏว่าตายไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว ก็เลยช่วยเขา ตามที่พระจะช่วยคนที่เขาเดือดร้อน เราก็ครูบาอาจารย์เขาก็บอกก็สอนมาว่า คือเราไม่จำเป็นต้องไป ทุบตีทำร้าย คุยกันดีๆก็ถามดีๆแหละเมื่อวาน เป็นยังไงทำไมถึงต้องมาเป็นแบบนี้ บอกว่าหิว อยากกินนู่นกินนั่นกินนี่ตามคลิปที่ได้ออกไป มันก็เลยทำให้เราเกิดความ เวทนาเนาะเวทนาในสิ่งที่เขาเป็น คือเมตตาอยากให้เขาหายเฉยๆก็ช่วยเขา ตามที่ครูบาอาจารย์เขาบอกก็แค่ทำได้ แล้วก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่แหละใส่ลงไป ก็ปรากฏอย่างคลิปคือเขาก็หาย เป็นปิดทิ้ง
มาดูทางด้านลูกสาวของนางสุภาพนะคะ ซึ่งน้องวัย 17 ปีค่ะ ก็บอกว่าแม่เนี่ยมีอาการแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แต่ละครั้งแม่ก็จะร้องไห้ฟูมฟายพูดจาไม่รู้เรื่อง เพ้อเอ่ยชื่อถึงคนที่ไม่รู้จักออกมา บางครั้งก็บ่นว่าหิวนะคะ มีอาการที่เป็นลักษณะหัวเราะสลับกับร้องไห้ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ก็เลยพาแม่ไปหาพระ หรือไม่ก็ไปหาร่างทรงนะคะ เพื่อจะช่วยทำพิธีปัดเป่านะคะ แล้วก็แม่มีอาการที่ดีขึ้นทุกครั้งเมื่อผ่านการทำพิธี ส่วนพ่อค่ะไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็ไม่เชื่อนะคะว่าแม่เนี่ยจะถูกผีเข้า ส่วนตัวเองเนี่ยรู้สึกกลัวไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แล้วก็สงสารคุณแม่ด้วย อยากจะให้แม่หายจากอาการเหล่านี้ค่ะ
ก็ร้องไห้ แล้วก็ ตอนที่เป็นใช่ไหมคะ ก็บอกว่าคิดถึงลูกคนชื่อบี บอกว่าหิวข้าวไม่ได้กินข้าวไม่มีคนทำบุญให้อย่างเงี้ยไปหาพระบ้างว่าไปหาร่างทรงบ้างค่ะหายค่ะ แต่ว่าแบบก็เหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงค่ะ ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง พ่อไม่ค่อยเชื่อค่ะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่คนเดียวกัน ร้องไห้บอกว่าคิดถึงลูกคนชื่อบี แล้วก็บอกว่าหิวข้าว หิวน้ำมากแบบไม่มีคนทำบุญไปให้ ไม่ได้กินอะไรเลยแบบ
ด้านนายศักดิ์ชัยวิเศษนครนะคะชาวบ้านดอนน้อยผู้ช่วยเหลือนำพาไปวัดให้พระทำพิธีนะก็บอกว่าวันเกิดเหตุตนและชาวบ้านประมาณ8คนรวมทั้งนางสุภาพเดินทางไปที่ป่าหลังหมู่บ้านเพื่อเก็บเห็ดค่ะจากนั้นพวกนางสุภาพเนี่ยเลยลงไปจากป่าแล้วก็มีชาวบ้านถามว่าได้เห็ดเยอะไหมแต่นางสุภาพกลับหัวเราะ แล้วก็ตอบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ชื่อสุภาพนะแต่ตนเนี่ยชื่อยายชุมพร้อมกับเดินปรบมือก่อนที่จะไปนั่งอยู่ที่ป่ามันถือมีดสับลงดินแล้วก็ร้องหาลูกที่ชื่อบีซึ่ง คนชื่อบีเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกของนางสุภาพนะและนางสุภาพมีอาการกระวนกระวายคล้ายคนดีใจสลับกับนั่งร้องไห้เสียใจ จากนั้นลูกสาวของนางสุภาพเนี่ยก็เดินมาหาแต่นางสุภาพบอกว่าไม่ใช่ลูกแล้วให้ไล่ไปไกลๆเลยนะคะ
อืม
ตนเห็นท่าไม่ดีก็หลอกว่าจะพาไปหาลูกคนที่ชื่อบีแล้วก็รีบนำตัวออกจากป่าขึ้นรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างนะคะเดินทางไปที่วัดทันทีอ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน
ค่ะ